อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูซะอีกในหน่วยการเรียนรู้ ประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ ซึ่งประเทศสมาชิกอาเซียนนั้นประกอบไปด้วย สิบ ประเทศด้วยกันค่ะ หนึ่ง ประเทศไทย สอง ประเทศมาเลเซีย สาม ประเทศอินโดนีเซีย สี่ ประเทศฟิลิปปินส์ ห้า ประเทศบรูไน หก ประเทศสิงคโปร์ เจ็ด ค่ะ ประเทศลาว แปด กัมพูชา เก้า เวียดนาม สิบ พม่านั่นเองค่ะ ค่ะ สมาชิก อาเซียนของเรานะคะ มีอยู่ สิบ ประเทศ
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักดอกไม้ประจำประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ ค่ะ ประเทศที่หนึ่งนะคะ ประเทศไทยเรานะคะก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะ เป็นสีเหลืองอร่ามสวย งามมากเลยนะคะ ประเทศที่สองก็คือประเทศมาเลเซียค่ะ เป็นดอกภูระหงส์นะคะ ก็มีสีแดง ดอก ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็คือดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ มีสีขาวม่วง ประเทศที่สี่นะคะ ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ดอกพุดแก้วนะคะ มีสีขาวสวยงาม ค่ะ ประเทศที่ห้านะคะ ก็คือประเทศบรูไนนะคะ คือดอกซิมปอหรือดอกซ่านชวานะคะ มีสีเหลือง คล้ายร่มนะคะ สวยงามค่ะ ดอกไม้ประจำประเทศที่หกนะคะ ก็คือ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็คือดอกกล้วยไม้แวนด้านะคะ มีสีม่วง ชมพูนะคะ ค่ะ ที่เจ็ดนะคะ ประเทศลาวนะคะ ดอกไม้ประจำประเทศก็คือดอกลีลาวดีสีขาวค่ะ ที่แปดนะคะ ประเทศกัมพูชา ดอกลำดวนมีสีเหลืองค่ะ เก้า ประเทศเวียดนามนะคะ ดอกบัวค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ สวยงาม สิบนะคะ ประเทศพม่า มีดอกไม้ประจำประเทศก็คือดอก ประดู่นะคะ มีสีเหลืองอร่ามคล้ายๆกับดอกราชพฤกษ์ของไทยเราเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ เพื่อนบ้านอาเซียนกันแล้ว
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของ ประเทศสมาชิกอาเซียนกันแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของสีดอกไม้ประจำประเทศกันแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนหลายๆครั้งนะคะ ในเรื่องของดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ค่ะ แล้วในช่วงนี้นะคะยังมีสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ เด็กๆก็เมื่อจะออกไปข้างนอกนะคะ คุณครูขอย้ำให้เด็กๆสวมแมสนะคะ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวของเด็กๆเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาอีกแล้วล่ะค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย